สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เพจรองเท้ามือสองคุณครูของแท้เกรดพรีเมียมหรือ Teacher Running นะครับ วันนี้จะพามาดูว่าสินค้าของเพจเรานะครับ เป็นสินค้าประเภทไหน สินค้าหัวสุดจริงหรือเปล่า เราคัดเกรดกันแบบไหน คัดเกรดราคากันประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราพามาเยี่ยมชมกันนะครับ ของเพิ่งลงใหม่เกือบ ห้าร้อย คู่นะครับ ตามมาเลยนะครับ มาดูเกรดแรกกันก่อนเลยนะครับ เกรดแรกอันนี้ก็เป็นเกรดหัวสุดนะครับ ก็จะมีรุ่น top top รุ่นสวยๆ แล้วก็สภาพใหม่กิ๊บนะครับ อันนี้เป็นเกรดวิ่งถนนนะครับ ที่เป็นเกรดหัวสุดจริงๆนะครับ ห้าร้อย กว่าคู่นะครับ อยู่บน shelf แค่ไม่กี่คู่เองนะครับ อันนี้เป็นเกรดหัวสุดนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ แบบนี้เลยแยกไซส์ไว้เรียบร้อยนะครับ เพจเรานะครับก็เอามาใส่ดันทรงอย่างนี้นะครับ เป็นดันทรงให้ ถ้าเกิดลูกค้าไป search ตามเพจตามเน็ตนะครับ ก็จะเจอประมาณคู่ละตกละสิบ บาทถึง สิบสอง บาทเลยนะครับสำหรับดันทรงกระดาษแบบนี้ จะทำให้รองเท้าสภาพดีนะครับ สภาพดีแล้วก็ถึงมือลูกค้าก็จะใหม่ๆแบบนี้ อันนี้ลิงคอนสามเนาะ อันนี้เป็นเกรดที่หัวสุดนะครับเนาะนะครับผม นี่ครับหัวสุดนะครับ จะ rate ค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นเกรดที่สองนะครับ ก็เป็นงานกลางๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานกลางนะครับ เป็นรุ่นใหม่ๆเหมือนกัน แต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่นะครับ รุ่นใหม่ไซส์ใหญ่ก็จะเป็นเกรดอีกราคานึงนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ที่อยู่ในถุงนะครับ ยังไม่ได้ทำเลยนะ นี่ครับ เรียงไซส์หมดแล้วเนาะ แต่ว่าสภาพยังไม่ได้เช็คนะครับ เพราะว่าแอดมินยังไม่ทำนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาทำคืนนี้เนาะ นี่ครับ สวยๆนะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นเกรดงานกลางนะครับ เป็นเกรดงานกลางก็หลักพัน up ขึ้นนะครับ พันกว่าๆนะครับ พันสองพันสามพันสี่นะครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงาน อ่า เอามาดูชุดนี้ก่อนเนาะ ชุดนี้ก็จะเป็นงานที่ อ่า แปดเก้าร้อยราคาไม่ถึงพันนะครับเนาะ เก้าร้อยพันนึงอะไรเงี้ย ก็เป็นงานหัวเหมือนกัน แต่ว่าเราคัด เราคัดไล่ระดับลงมานะครับ เป็นหางของหัวนะครับ เนาะ ก็ได้ไม่กี่คู่นะครับเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหางสุดๆเลย หางสุดๆนี้ก็สภาพก็มีร่องรอยการใช้งานหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเรารับงานหัวมาแล้วก็สภาพดีทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่เลยนะครับ ก็จะมีร่องรอยการใช้งานเนี่ยครับ แบบนี้เลยนะครับ เนาะ อันนี้เป็นงานน้ำสองนะครับ เขาเรียกว่าเป็นงานเหมือนงานน้ำสองนะครับ แต่ว่าเป็นหางของหัวซึ่งติดมาด้วยนะครับ เนาะ ก็ถ้าเกิดเป็นอ่าหัวสุดจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ สภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรื่องสภาพคุณภาพที่อยู่บน shelf นะครับ แล้วก็มาดู tail นะครับ tail อ่า มี tail นะครับ tail จะอยู่ข้างในห้องนะครับ อันนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับ ก็ tail ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีไม่เยอะนะครับ เนาะ มีไม่เยอะ อันนี้เรียงไซส์หมดแล้วนะครับ เนาะ นี่ครับ คะไซส์เลยนะครับ ครบไซส์เลยเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นห้องไลฟ์สดนะครับ เนาะ อันนี้ นี่ครับ เป็น tail นะครับ นี่ครับมีไม่เยอะนะครับ แล้วก็ไอ้ในกล่องเนี่ยก็จะเป็น อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไม่เกินพันนะครับ หรือพันต้นๆนะครับ เป็นตัวที่หายากนะครับ คือเป็นชุดที่งานหางที่ทำแล้วนะครับ หางของหัวนะ นี่ครับโอ้โหเพกาซัสอย่างเงี้ยครับ สวยๆเลย ตัวเนี้ย reflect สวยมากนะครับเพกาซัสคู่นี้นะครับนี่ครับ สวยมากครับเพกาซัสสามสิบหก Tail นะครับ สวยมากสภาพใหม่ๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ อันนี้ทำแล้วนะครับ เป็นงานเกรดที่อ่าไม่เกินพันตรงนู้นหรือพันต้นๆนะครับเนาะแล้วแต่เดี๋ยวมาเช็คกันอีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็นของเหลือจากล็อตที่แล้วนะครับ ก็เหลือประมาณนี้นะครับ เหลือไม่เยอะนะครับ ส่วนในกล่องนี้นะครับก็จะเป็นงานเหลือจากจากครั้งที่แล้วจริง ๆ เลยนะครับ ก็จะเป็นงานราคาไม่แพงนะครับ สามร้อยห้าสิบถึง หกร้อยไม่เกินหกร้อยนะครับ อย่าง Ultraboost แบบเนี้ย ก็ขายไม่เกินหกร้อยนะครับ ก็จะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับ เนี่ยครับ สามสี่ร้อย Ultraboost แบบนี้ก็อ่ะหกร้อยกว่าบาทนะครับพาเร่นะครับพาเร่ของแท้นะครับโหสวยๆเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างไรนะครับ ฝากติดตามได้นะครับ เมื่อไหร่ที่แอดมินทำเสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็จะขึ้นไลฟ์กันนะครับเนาะสินค้าเพจเราไม่ได้แบบมาถึงปุ๊บขึ้นไลฟ์ได้เลยนะครับ ต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนมากนะครับ ทุกคู่นะครับ ใส่ดันทรงแบบนี้ให้ทุกคู่นะครับ แล้วก็แพ็คนะครับ เราก็จะใส่ ถุงฟิปไปให้นะครับ ก็จะมีถุงฟิปอย่างดีนะครับ อย่างหนาให้นะครับ นี่ครับถุงฟิปนะครับ ใส่ไปให้ แล้วกล่องที่เราแพ็คนะครับ ก็จะเป็นกล่องที่ คุณภาพดีที่สุดนะครับเนาะนี่ครับ กล่องอย่างหนานะครับ คุณภาพดีที่สุดนะครับ แล้วก็ร้านของเรานะครับ จดทะเบียนพาณิชย์แล้วเรียบร้อยนะครับ ครับผมอย่างที่บอกนะครับ ร้านของเราจดทะเบียนพาณิชย์เรียบร้อยนะครับ แล้วผมกับแม่ค้าก็เป็นครูทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นไว้ใจได้ว่าสินค้าของเราเป็นงานหัวสุดและของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นานๆทีเราจะได้มาสักครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตรงใจตรงไซส์รีบจัดได้ เราดูแลทุกขั้นตอนตั้งแต่ รับสินค้ามาและตั้งแต่การบรรจุภัณฑ์นะครับ ติดตามสถานะสินค้าให้ทุกอย่างนะครับ มีปัญหาอะไรสามารถปรึกษาเราได้นะครับ ช่วงนี้ที่เราไม่ค่อยตอบนะครับ เพราะว่าเราเร่งทำกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไลฟ์ไม่ทันนะ กำหนดการนะครับที่เราจะไลฟ์น่าจะวันศุกร์นี้นะครับ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์คือแบบกลางกลางวันเสาร์นี่ก็ทั้งวันเลยนะครับ กลางคืนด้วยกลางวันด้วยอาทิตย์กลางวันด้วยกลางคืนด้วย เพราะว่าสินค้ามันเยอะเหลือเกินนะครับ แล้วก็ขึ้นไม่ให้ไม่ถูกจริงๆนะครับ ข้างนอกยังเหลืออีกหนึ่ง big bag นะครับ อันนี้แค่แค่ส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้อ่าสี่ร้อยกว่าคู่ข้างนอกอีกหนึ่ง big bag หนึ่ง big bag ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคู่นะครับ ข้างนอกรออยู่รอบนี้เอามาเยอะมาก อย่างไรฝากกดไลค์กดถูกใจและกดแชร์ เพจนี้ให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ